สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เมืองฮุนซานะคะ ซึ่งเมืองนี้เราก็ได้ยินชื่อมานานมากก็คือจากสารคดีนะคะ ก็คือว่ามีคนที่สูงอายุที่สุดอายุยาวนานที่สุดที่เมืองนี้ บรรยากาศก็จะเป็นภูเขาแล้วก็มีหิมะบนยอด top สวยงามมาก ข้างบนนู่นก็คือ Baltit Fort ที่เราจะไป ชมในวันนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างสองข้างทางขึ้นไป Baltit Fort นี้ก็จะมีร้านรวงขายของของที่ระลึกมีพวกเสื้อกระเป๋า แล้วก็เป็นชุดหรือว่าหมวกตามสไตล์ของชาวฮุนซานะคะ ซึ่ง Baltit Fort นี้ก็จะเป็นได้รับมรดกโลก เมื่อปียูเนสโกนะคะ มรดกโลกเมื่อปี 2004 แล้วก็ทักทาย พ่อค้าแล้วก็มาซื้อตั๋วนะคะ ซึ่ง ตั๋วที่นี่ก็ผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก เด็กนี่ฟรี ก็เจอเจ้าหน้าที่ระหว่างทางก็ทักทาย เขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับนะคะ บรรยากาศที่ทางเดินจะมีแบบต้นไม้สองข้างทาง แล้วก็เป็นต้นไม้กำลังเปลี่ยนสี แล้วก็มีต้นแอปเปิลนะคะ ดูน่ากินมาก พวกเราก็เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะมีขายของที่ระลึกระหว่างทาง แล้วก็อากาศก็หนาวหนาวเย็นทีเดียว ข้างบนนู้นก็จะเป็น Baltit Fort นะคะ ซึ่งก็จะเป็นพระราชวัง ของ ฮุนซานะคะ ซึ่งตั้งแต่หลังจากนั้นจนถึงปี 1945 หลังจากนั้นก็จะพระราชวังก็จะย้ายลงมาไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ อันนี้วิวบนจุด เริ่มต้นที่เราจะขึ้นไป Baltit Fort นะคะ ก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสี มีภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็มีบ้านเรือนของชาวบ้าน อยู่ ซึ่งทำให้อากาศสดชื่น แล้วก็ บรรยากาศดีสุดๆ พวกเราก็จะถ่ายรูปตามมุม Baltit Fort นี้ก็อันนี้เป็นไกด์ของเรานะคะ ซึ่งไกด์ที่นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ทิปให้เงินตามน้ำใจที่พวกเราอยากให้นะคะ เขาก็จะอธิบายความเป็นมาของ Baltit Fort ว่า มีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง สมัยก่อนก็จะเป็นพระราชวังนะคะ King กับ Queen ก็ อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นคัน ศรธนู
I am fort guide. My name is Mola Madad
โบลมาเดอ
and I will conduct your tour. So before we start tour, soon I'd like to introduce a little bit introduction. The kings of Hunza, they decided the forts for their security.
จุดนี้ก็จะเป็น ในส่วนที่ ข้างในนะคะ
So in Hunza, the kings of Hunza, they built two forts, Baltit and Altit.
ซึ่ง
So according to local people, Altit Fort is more than 900 years, and initially the kings of Hunza, they residing in Altit Fort.
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรดาอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหิน ก็มีรูปแบบต่างๆนะคะ เป็นหิน เป็นแก้ว เป็นหนังอย่างนี้นะคะ พวกเราก็เดินเข้าไปในห้องต่างๆ ซึ่งประตูก็จะค่อนข้างเล็กมาก ต้องหมอบ อันนี้ก็จะ
And here on backside, we can see the entire structure of the building. Especially this corridor is open in during restoration to show the entire structure. So the whole building is standing on the wooden skeleton. So they made the wooden pillars and wooden beams which resist against the earthquakes about 7.5 Richter scale.
Oh. Oh, really?
So it's more stable than the modern construction. So from here further we can see how the wood is installed in the walls as well as inside in foundations also.
ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ
This one is the light.
ห้องครัว
So in kitchen we have mostly three types of pottery, stone, rock.
ว่า มี การใช้อุปกรณ์ ทำครัว มีหม้อ ไห
But mostly
หิน ครกแล้วก็ช้อน
used in stone and geometrics. These are the stone barrels.
ส่วนใหญ่ นี้ก็จะเป็นสโตนนะคะเป็น
These are the mortars and pestles.
หิน แล้วก็
On stone slab making chapa
มีการ ตรงบริเวณที่จุดไฟนี้ก็ให้ ควันขึ้นข้างบนนะคะ
is a wooden
ก็จะมีปล่องเป็นปล่องไฟขึ้นข้างบน
and wooden foods and storages. And the small wooden box between two pots
Yeah.
is a mouse trap to trap the mouse.
ทาชิ
Oh, yeah. To travel.
And hole is left for smoke, skylight ventilation. And you can see because of the smoke it got carbon layers. And especially in this room, mostly 95% wood is the original one. It's about 800 years old wood. This means the one of the oldest vessel.
ขึ้นต่อ ไป
ว้าว วิวสวยเลยชิ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดท็อปนะคะ ของพระราชวัง ซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นบริเวณที่พระราชากับพระราชินี
สวย
Well, it's a nice view from here.
นั่งชมวิว หรือว่า สวดมนต์
This area is known as the summer court area.
ในฤดูร้อนนะคะ
This was the
ซึ่ง
king.
ตรงนี้ ก็จะ
So usually smoking
สูง จากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,500 เมตรเลยทีเดียว
sitting down and known as the summer court. And these are the Hunza polo sticks is the centuries old.
เป็นแบบวิวที่ สวย นั่ง
They are playing in
บรรยากาศ ชิลๆนะคะ
The middle direction is Rakaposhi, 7,788 meters. And next to Rakaposhi, Diran Peak.
โอ้
The backside round top in the clouds, the Diran is 7,200. And inside that is the Golden Peak. Golden Peak is 7,027.
โอ้
And here we have two more, Ultar 1 and Ultar 2,
โอ้
7,388. And now we are here at elevation of 2,500 meters above sea level, 8,300 in feet.
ไอเบก แล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ที่ฮุนซาบนจุด top บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องโชว์ดูเพดานก็จะมีการดีไซน์ แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำจากไม้นะคะ แล้วก็
One side is in Persian and one side is in Chinese. Because the local
ตรงนี้ก็จะเป็น living room นะคะ เป็นห้องนั่งเล่น จะมีที่ดูแล เบบีก็คือลูกนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ มีแก้วชา แล้วก็ให้นั่งคุยกันนะคะ จะมี
Jewelry, jewelry.
อันนี้เป็นกล่องเก็บจิวเวลรี่ เครื่องเพชร เครื่องประดับตกแต่งต่างๆของพระราชากับพระราชินีนะคะ แล้วก็มี อุปกรณ์ตกแต่งขวดน้ำเต้าต่างๆ
These are our outdoor musical instruments still we are using in festivals, in marriages, and copies of.
ตัวนี้จะเป็นธนบัตรนะคะ เป็นเงินสมัยก่อน ซึ่งก็เก็บรวบรวมไว้
Including the China, including the Chinese.
ที่นี่นะคะ ซึ่งสมัยก่อนเขาก็ค้าขายกับจีน เพราะว่าบริเวณฮุนซานี้ก็จะติดต่อกับจีน แล้วก็พรมอันนี้จีนก็นำมามอบให้พระราชานะคะ ซึ่ง สมัยก่อนก็ค้าขายกับจีนได้ดีมาก
That is for hunting.
นี่ก็มีปืนเยอะสะสมนะคะเอาไว้ล่าสัตว์นะคะ
This for hunting. Hunting.
ซึ่งพระราชาก็จะชื่นชอบการล่าสัตว์
Very colorful.
Yes.
Color is
French.
Well, this one is the last room of the fort. I hope you enjoy your tour. Thanks for coming and thanks for listening me. Thank you very much again.